ที่จังหวัดศรีสะเกษนะครับส่วนราชการและภาคเอกชนจังหวัดศรีสะเกษครับพร้อมใจร่วมรดน้ำขอพรพ่อเมืองแม่เมืองเพื่อความสิริมงคลรับเทศกาลสงกรานต์ครับ เช่นเดียวกันกับบรรยากาศนะครับภายในจวนผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษนะครับนางสาวชมนัสรอดบุญธรรมรองผู้ราชการจังหวัดศรีสะเกษนะครับได้นำรองผู้ราชการจังหวัดปลัดจังหวัดหัวหน้าส่วนราชการข้าราชการตลอดจนเจ้าหน้าที่นะครับแล้วก็ภาคีเครือข่าย ธุรกิจภาคเอกชนนะครับพร้อมใจกันครับสวมใส่เสื้อสีลายดอกนะครับสวยมากเลยครับผู้ชมเห็นในภาพนะครับร่วมส่งน้ำพระพุทธรูปครับพร้อมกับรดน้ำขอพรนายอนุพงศ์สุขสมนิตผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษนะครับและนางสาวภัคนันท์ศิลาอาจนะครับนายกเหล่ากาชาดจังหวัดศรีสะเกษครับในฐานะพ่อเมืองแม่เมืองครับซึ่งกิจกรรมดังกล่าวนะครับเป็นการร่วมสืบสานวัฒนธรรมประเพณีอันดีงามของไทยและเพื่อความสิริมงคลในเทศกาลสงกรานต์หรือวันปีใหม่ไทยครับขณะเดียวกันนะครับจังหวัดศรีสะเกษครับก็ได้มีการบูรณาการนะครับทั้ง 22 อำเภอชูซอฟต์พาวเวอร์นะครับเพื่อท่องเที่ยวกระตุ้นเศรษฐกิจรับตรุษสงกรานต์ปลอดภัยสวมใส่ชุดไทยใช่ไหมน้องๆสวยมากน่ารักมากเลยสวมใส่ชุดไทยนะครับเที่ยววัดทำบุญใกล้บ้านกระจายรายได้สู่ชุมชนอย่างมีความสุขระหว่างวันที่
ครับผม
10 ถึง 16 เมษายนก็เริ่มมาแล้วนะครับ
ครับ
ด้วยการจัดประเพณีสงกรานต์งานผู้สูงอายุวันครอบครัวพิธีส่งน้ำพระพุทธรูปการรดน้ำขอพรผู้สูงอายุในทุกอำเภอโดยเฉพาะนะครับวัดที่เป็นแหล่งท่องเที่ยวสำคัญจะมีการส่งน้ำขอพรพระการฟังธรรมและทำบุญตักบาตรรับปีใหม่ไทยซึ่งจะเป็นการยกระดับนะครับ1อำเภอ1เทศกาลสร้างสรรค์ส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมเพื่อเกิดการกระตุ้นเศรษฐกิจชุมชนให้เกิดความเข้มแข็งได้ครับ